โซนแต่ละโซนเยอะมาก
จะเป็นโซน C โซนเนี้ย ได้ยัง
ด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ เดินได้เลยนะคะ เดี๋ยวคนข้างหลังจะเข้าไม่ได้นะคะ เรียนเชิญนะคะ เลยค่ะ มาเลยค่ะ เดินเข้าเลยค่ะ เดินเข้าด้านในเลยนะคะ ดาวข้างหลังนะคะกำลังเพิ่งจะขึ้นสายนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาเลยค่ะ เดินซ้ายมือได้เลยค่ะ เดี๋ยวด้านนอกจะเข้าไม่ได้นะคะ เดินซ้ายมือเรื่อยๆเลยค่ะ
นะครับ ทุกคนตาได้นะครับ เด็กตาได้ผู้ใหญ่ตาดีนะครับ มาเลยครับ แล้วไม่ต้องกลัวว่าตำรวจหลอกที่จะโกรธท่านโกรธแค้นหรือกดดันจากเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับอย่า
ต้อนรับค่ะเข้าสู่บูธสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่อยากให้พลาด
รางวัลพิเศษอื่นๆก็มีนะคะ เราเติมเรื่อยๆเลย อยากให้ทุกท่านร่วมสนุกกับ
แถวที่ 5 เห็นนะคะ แถวทางซ้ายมือเป็นเงินสดนะคะ
ไม่เอาเหรอ พาเด็กมาเที่ยว
น้องๆ จากนักเรียนกรมดุริยางค์ทหารบกนะคะ มาโชว์ ท่านใดเล่น TikTok อาจจะเลื่อนฟีดเจอนะคะว่า โอ้โห การแสดงชุดนี้ทำไม
เราเหลือน้อยแล้ว บัตรของเราเหลือน้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึง 60 เล่มแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านที่จะร่วมสนุกก็ หรือว่าจะเป็นของใช้กระเป๋าสวยๆ สุภาพสตรีนะฮะ กับกระเป๋าสวยๆ หรือว่าจะเป็นร่มคันสวยๆ นะฮะ ก็ไปดูได้เลยนะครับ วันนี้วันสุดท้าย จำนวนหนึ่งรางวัล เลขที่ครับ เลขที่ออก
10 บาท เราต้องสู้เขาแล้วสิ สามห่อ 100 อันนี้ของเราเท่าไหร่ ห่อละ 20 เราดีนะ หวานได้ไหม นะ หวาน รสชาติหวานกำลังดีนะจ๊ะ เราต้องบอกไว้ก่อน นี่ เหมือนที่บอกไว้เมื่อวานนะว่าไม่ใช่สดแต่ในเต็นท์นะคะ จริงๆ เราก็สด